สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับวันนี้มากันในเรื่องของประธานหอการค้าไทยเชียร์แจกดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทกระตุ้นเศรษฐกิจโดยตรงและให้เน้นเฉพาะกลุ่มเปราะบางและกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้น ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเอาไว้ให้กับนายเอกด้วยนะครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับเผยแพร่ออกมาเมื่อตอนบ่ายวันที่ 24 นี่เองนะครับท่านประธานหอการค้าไทยก็บอกออกมาว่าเชียร์ให้รัฐบาลเนี่ยแจกดิจิตอลวอลเล็ตเพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจโดยตรงและก็แนะว่าให้แจกเฉพาะกลุ่ม 14-15 ล้านคนแล้วก็ชี้ออกมาด้วยว่าไม่ต้องออกพรบเงินกู้ 500,000 ล้านเพราะว่าแจกแค่กลุ่มเปราะบางกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้นนะครับวันนี้เมื่อบ่ายโมงที่ผ่านมาที่ทำเนียบรัฐบาลนายสนั่นอังอุบลกุลประธานคณะกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเอาไว้ว่าภายหลังนำคณะเข้าพบท่านเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเพื่อหารือในเรื่องของการขับเคลื่อนโครงการนำร่อง 10 จังหวัดเมืองรองเป็นเมืองหลักนะครับถึงโครงการดิจิทัลวอลเล็ตว่าถือเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยตรงอยากให้กำลังใจกับรัฐบาลให้จัดสรรเงินให้ถึงมือประชาชนโดยเร็วที่สุดหลังจากสัมมนาหอการค้าไทยทั่วประเทศแล้วพบว่า SME แต่ละภาคค่อนข้างเดือดร้อนประชาชนต้องการใช้เงินจับจ่ายใช้สอยถ้าเป็นไปได้เรามีกลุ่มเปราะบางอยู่แล้วกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้ว 14-15 ล้านคนก็สามารถจ่ายผ่านแอปเป๋าตังได้เลยไม่ต้องไปทำดำเนินการอะไรให้ยุ่งยากนะครับและจะทำได้เร็วด้วยนะครับและจะเกิดประโยชน์กับกลุ่มเป้าหมายที่อยากจะช่วยเหลือถือเป็นความเห็นของหอการค้าไทยนะครับและเมื่อนักข่าวถามย้ำไปอีกก็ให้แสดงความคิดเห็นออกมานะครับว่าก็ควรใช้จ่ายให้เฉพาะ 10,000 บาทเนี่ยนะครับให้จ่ายเฉพาะกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและกลุ่มผู้เปราะบางอย่างเดียวหรือไม่ท่านสนั่นก็เลยตอบมาว่าใช่แล้วนะครับบอกว่าอยากให้เฉพาะกลุ่มเปราะบางกลุ่มผู้ที่ เป็นคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วมันจะไม่ยุ่งยากอะไรสักอย่างเลยแล้วก็มันมีประโยชน์โดยตรงด้วยนะครับและไม่ช้าด้วยนะครับและจะสามารถแจกจ่ายให้กับพี่น้องเฉพาะกลุ่มโดยเร็วด้วยโดยไม่ต้องกู้เงิน 500,000 ล้านบาทด้วยนะครับก็อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นนะครับ กับที่ออกมาจากทางท่านประธานหอการค้าไทยนะครับท่านสนั่นนะครับแล้วก็ยกตัวอย่างมาด้วยนะครับอย่างเช่นโครงการคนละครึ่งเนี่ยก็ประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับแล้วก็ย้ำว่าเม็ดเงินเนี่ยนะครับเราก็ต้องนำมาช่วยเหลือประชาชน อย่างเร่งด่วนนะครับถามถึงตอนนี้ว่าวิกฤตอยู่ไหมก็ยังตอบว่ารัฐบาลยังอยู่ในโซนของวิกฤตเศรษฐกิจอยู่นะครับถ้าประเมินออกมานะครับตอนนี้ ไตรมาสที่3 GDP โตเพียง 1.5% มาจากสาเหตุการจัดตั้งรัฐบาลช่วงสุญญากาศนี่แหละครับแล้วก็ทำให้การ ใช้งบประมาณได้ไม่ทันนะครับทำให้งบประมาณเนี่ยมันอาจจะ เกยกันนะครับปี 67 กับ 68 เนี่ยจะเกยกันเพราะว่าเรามีช่วงสุญญากาศเนี่ยถึง 2-3 เดือนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยงบประมาณน่าจะจัดสรรได้ตั้งแต่เดือนกันยาตุลาคมมาแล้วนะครับแล้วก็เพิ่งจะทำเสร็จกันไปเมื่อวัน2วันนี้เองนะครับตรงนี้ก็รอกันต่อไปแล้วครับว่า จะมีความคิดเห็นอย่างไรออกมาจากท่านเศรษฐาหรือเปล่านะครับก็เป็นเพียงคำแนะนำจากท่านประธานหอการค้าไทยที่ได้ให้ความคิดเห็นเอาไว้นะครับพี่น้องรับฟังข่าวสารนี้ที่นายเอกเล่าให้ฟังแล้วเนี่ยมีความคิดเห็นว่าอย่างไรก็สามารถ ทิ้งคำถามทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับตรงนี้เราสามารถแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ถ้าชื่นชอบอย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเอาไว้ให้กับนายเอกด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสวัสดีครับ